Recording in progress.
อ่า
คนเดิมที่เคย เคยเหรอ
อ่าโอเคเห็นหน้าจอคุณครูไหมเอ่ย
เห็นค่ะ
แม่หนูจำแพรวาไม่ได้
ไม่เห็น
ไงแปลว่าเนี่ยเนาะเอออ่านะครับก็ขอต้อนรับกลับเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์นะครับเนาะของวันนี้เนาะเราจะเรียนกันไปอีกหนึ่งชั่วโมงใช่ไหม
เห็นแล้ว แม่ หนูว่าเราไปเลย
<laughs> ไม่ใช่นะครับเนาะเหลืออีกนิดเดียวจะ
ครูค่ะ
หา
ไม่อยากรู้อ่ะ
ว่า
วิ วิชาไสยศาสตร์คืออะไรอ่ะ
โอ้วิชาไสยศาสตร์นะเหรอวิชาไสยศาสตร์ก็เกี่ยวกับพวกเวทมนต์อะไรแบบนี้มนต์ดำความเชื่อเกี่ยวกับผีเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังอะไรแบบนี้นะครับเราเรียกว่าวิชาไสยศาสตร์เนาะก็คือเป็นเรื่องที่เอ่อคนเชื่อว่ามีอยู่จริงแต่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ยังไม่ได้รับการยืนยันนะครับถ้าอะไรที่ได้รับการพิสูจน์แล้วผ่านการทดลองเอ้ยทดลองอะไรต่างๆเนี่ยเนาะเออจนเอ่อ
โอเคไม่ถามแล้ว
เกิดผลเห็นผลแล้วเนี่ยเนาะเกิดความเข้าใจแล้วเนี่ยเราเรียกว่าเป็นวิทยาศาสตร์นะครับเด็กๆเนาะอ่า
เปิดแล้ว
อะไรอ่ะสรุปง่ายๆอะไรที่เป็นความเชื่อที่ยังพิสูจน์ไม่ได้นะอ่าก็จะเป็นอ่าเกี่ยวกับไสยศาสตร์นะครับถ้าเกิดเป็นความเชื่อที่สามารถพิสูจน์ได้แล้ว
ไม่มีแสงเฉยๆก็ได้ใช่ไหมคะ
อะไรนะไม่มีแสงเฉยๆก็ได้นะครับเพราะไม่มีแสงสว่างเพราะไม่มีแสงได้เป็นคำตอบที่ไม่ผิดนะครับ อ่าถ้าเกิดใครที่เสร็จข้อสองแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อข้อสามกันเลยดีกว่าแต่ถ้าใครยังไม่เสร็จข้อสองอ่าเขียนไปด้วยฟังไปด้วยก็ได้นะครับเนาะอ่าเผื่อเพื่อนเสร็จเร็วจะได้ไปพักก่อนนะครับเนาะอ่าข้อที่สามนะครับข้อที่สามจากภาพนะครับจากภาพอ่านักเรียนคิดว่า
สามารถทำได้
ในห้องมีแสงสว่างเพียงพอต่อการอ่านหนังสือหรือไม่ เพราะเหตุใดอ้าวเพราะเหตุใดก็จะต้องตอบเหตุผลด้วยนะเด็กๆเนาะอ้าวเด็กๆคิดว่ามีแสงสว่างที่เพียงพอไหมเอ่ยในภาพนี้
หนูว่ามีเพียงพอนะ
อ่าเพียงพอใช่ไหมเนาะอ่าเพราะว่าโอ้โหดูห้องแล้วไม่มืดไม่มืดสลัวไม่อะไรเลยมี
โคมไฟอีก
อ่ามีอุปกรณ์
ดวงอาทิตย์อีกหลอดไฟอีก
ใช่ ใช่เนาะมีทั้งแสงจากธรรมชาติเนาะมีทั้งแสงจากอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับเนาะก็ตอบได้ว่าเพียงพอนะครับเพราะได้รับแสงสว่างที่เหมาะสมจากแหล่งกำเนิดแสงต่างๆอันนี้ครูย่อมาให้แล้วนะที่จริงโอ้โหยาวมากเต็มสามบรรทัดเลยนะครับเนาะอ่านี่ครูย่อมาให้แล้วนะครับเออเนาะถ้าใครสามารถย่อกว่านี้ได้อีกแล้วได้ใจความนะถ้าเกิดไม่อยาก เขียนยาวเนาะเราก็ใช้ความสามารถหรือทักษะในการเขียน ย่อความจับใจความสำคัญเนี่ยเอามาเขียนได้นะครับเนาะ คำตอบนะครับที่คุณครูตอบก็คือเพียงพอนะครับเพราะได้รับแสงสว่างที่เหมาะสมนะจากแหล่งกำเนิดแสงต่างๆ
ได้รับแสงสว่างที่ ได้ไหม
ได้ได้รับแสงสว่างที่ที่เหมาะสมนะครับเนาะอ่าถ้าเกิดจะย่อนะก็เอาให้ถึงคำว่าเหมาะสมแล้วกันนะครับ
ไม่เอาที่อ่ะ
อ่าเนาะ
คือ
เด็กๆเด็กๆเข้าใจใช่ไหมว่าเออแสงเนี่ยมันมันเดินทางมาจากแหล่งกำเนิดแสงต่างๆเนาะในภาพนี้เนี่ยเนาะอ่า ใช่ อ่า
มันมาเร็วมาก
เพราะมันมาเร็วมากเลยครับเนาะจากดวงอาทิตย์
แค่แปดนาทีเอง
อืมใช่เนาะอ่าเด็กๆเข้าใจอยู่แล้วใช่ไหมว่าแสงเนี่ยมันมีแหล่งที่มาจากแหล่งกำเนิดแสงต่างๆเนาะอ่าในภาพนี้ก็จะเป็นโคมไฟหลอดไฟทีวีแต่ว่าทีวีอันนี้อาจจะไม่ได้เปิดอยู่หรือเปิดอยู่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับไม่ได้เปิดอยู่เนาะอ่าจากหลอด
ไม่ได้เปิด
<laughs> จาก
หนูเห็นมันสะท้อนอยู่อะ
ครับ
เฮ้ย
อ้าวใครอ้าวแพรว่าอย่าไปข้ามปากกาสิเออวันนี้เราเพิ่ง เราเพิ่งเรียนวิชาภาษาไทยเอ่อ
ปิดก่อนได้ไหมแบตเหลือห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อเอาห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแพรว่าทำทันเลย
ใช่ ทำได้
อ่าทำทันใช่ไหมอ่าทำทันก็ทำนะครับ
นี่หนูแคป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 ไว้หนูขอแคปไว้อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
อ่าใช่ไหม อ่าไม่ไปไหนนะครับเดี๋ยววันนี้ครูจะส่งแนวคำตอบเข้ากลุ่มด้วยเพราะว่ามีเพื่อนบางคนบอกว่าเขียนไม่ทัน
ครูดูครับ
ครับ
ออกเลยนะครับ
อ่าเสร็จแล้วพักได้เลยครับสวัสดีครับอั่งเปาไหนขอเห็นหน้าอั่งเปาหน่อยไม่เห็นหน้าอั่งเปามานานแล้วเนี่ยโอ้คิดถึงจังเลย อ๋อยังรอเหมือนเดิมโอ้เห็นแต่หน้าจอมืดๆนะครับเนาะอ่า โอเค ใครเขียนเสร็จแล้วสามารถพักได้เลยนะเด็กๆเนาะเอาเมื่อกี้ครูสังเกตเห็นว่าเนี่ยมีเด็กๆคนนึงเนี่ยเนาะคาบปากกาด้วยวันนี้เราเรียนวิชาภาษาไทยเนี่ยโจเนี่ยเนาะเขาเอาหยิบของที่ตกพื้นเนี่ยมาใส่ปากทำให้เขาเป็นยังไงครับ อาหารพิษเลยป่วย
ป่วยอะ
เสียชีวิต
เลย เออยังไม่เสียชีวิตนะครับ เออโจยังไม่เสียชีวิตตอนนี้โจนอนซมอยู่นะครับเนาะเออเห็นไหมปากกาดินสออะไรต่างๆเนี่ยเนาะเราวางไว้ที่พื้นใช่ไหมเอ่ออาจจะไว้ที่โต๊ะนะครับเชื้อโรคจากโต๊ะเนี่ยมันก็มีเนาะยิ่งตอนนี้เนี่ยโอ้โหเชื้อโรคอะไรนะก็ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้น
ครู
เออคอยเตือนตัวเองนะอย่าเอาอะไรเข้าปากนะครับอ้าวว่าไงเอ่ย
ครูคะ คุณรู้เห็นข่าวช่วงนี้ไหม ที่แบบเป็นข่าวที่ได้ข้าวเหนียวหมูปิ้งแล้วแล้วข้าวเหนียวแบนมากอ่ะ
ไม่ เหรอโอ้ยังไม่ได้ดูเลยเออเพราะว่าช่วงนี้หมูแพงใช่ไหมอืมหมูแพง
แบนมาก
เอ้ยกูดูกูดูเอา
เนาะ อ่าโอเค
แบตจะสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
อ่าแปลว่าพักก่อนก็ได้นะ ถ้าเกิดแบตจะหมดนะคราวหลังต้องเตรียมเอ่อชาร์จอุปกรณ์ให้ดีนะแพรว่าเนาะพอเที่ยงปั๊บเนี่ยเราก็ชาร์จไว้เลยนะครับเออชาร์จไว้เลย
คุณดูค่ะ
ครับ
หนูหนู
งั้นหนูออกกันนะ
หนูเขียนอย่างนี้ได้ไหมยังพอ
ครับ
พอพอได้แล้วแสงสว่างที่เหมาะสมได้ไหม
ได้ครับได้เลยเนาะเพียงพอเพราะได้รับแสงสว่างที่เหมาะสมแค่นี้ก็ได้นะครับอ่าคุณครูก็เข้าใจครับ
คุณครู หนูเสร็จแล้ว
ครับ อ้าวเสร็จแล้วพักได้เลยออมบ๊ายบายสวัสดีครับ
หนูเสร็จแล้วค่ะ
อ่าเสร็จแล้วพักได้เลยนะครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ อ่าแล้วอย่าลืมส่งงานนะเด็กๆอย่าลืมส่งงานนะอ่าบ๊ายบาย
แต่หนูยังไม่ออก
ครูดุ๊กอย่าลืมส่งอันนั้นมาให้ด้วยนะ
หนูยังไม่ออกเพราะว่าอยู่เป็นเพื่อนคุณดุ๊ก
ครับ อ้าวไว้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับลิซ่าอืม
สวัสดีครับคุณครูดุ๊ก
สวัสดี
ถ้า
สวัสดี
ครับ
ไปต่างประเทศอีกแล้ววันนี้ไม่มาแล้ว
ค่ะครู สวัสดีค่ะครูดุ๊กบ๊าย
สาม
สวัสดีครับบ๊ายบายอะตอมเสร็จไหมเอ่ยอะตอมเนี่ยเสร็จไหมเอ่ย
บาย เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เออแน่ใจเหรอไหนโชว์ให้ครูดูก่อนโชว์ให้ครูดูก่อนไหนเสร็จขนาดไหน
หนึ่งเสร็จหมดเลย
อ่าหน้าหน้าหน้าโอ้เอาเก่งมากเลยนะครับ โอ้โห
โอ้ตอนลายมือ
เออเอาต้นไม้ทำไมมือบวมขนาดนั้นน่ะ อ๋อถุงมืออ๋อ ลูกโป่งนะครับ
หนูก็ตกใจหันไปฟับเลย
อ่าต้นหมากเป่าก็อย่าไปปล่อยใส่ใครนะครับเนาะเออเพราะว่า กลิ่นปากนี่ทำร้ายคนรอบข้างได้นะครับเนาะ
ใช่ใช่ใช่ดูถูกถูก
เออ ต้นหมากบอกโอ้ปล่อยใส่ของครูเลย อ่ะอีฟถึงไหนแล้วอีฟใครเสร็จแล้วพักได้เลยนะครับเนาะ ฮัลโหลอีฟ
เอามา
อีฟยังอยู่ไหมเอ่ย
อีฟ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 อยู่ไหนเอ่ย
คุณครูดุ๊ก
เอาอีฟปิดกล้อง
ชาร์จแบตแล้ว
อีฟปิดกล้องปิดไมค์
อืม อีฟหายอีฟหาย
อีฟ ฮัลโหล where are you พูดภาษาอังกฤษไทยเลย
อ่ะมีใครยังไม่เสร็จไหมเอ่ย อ่ะแปลว่าเสร็จหมดแล้วเนาะก็วันนี้ก็ถ้าเสร็จหมดแล้วนะครับ วันนี้ก็สวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับเนาะถา
ไม่เส้ร็จไม่เสร็จไม่เสร็จ
อ่ะยังไม่เสร็จโอเค ยังไม่เสร็จยังอยู่ได้นะครับเนาะเหลืออีกเวลาอีก อ่าสิบนาทีนะครับเนาะ
โอ้เยอะจัง อยู่เป็นเพื่อนครูดูอยู่นี่นั่นแหละ
<laughs>
คุณดู
ครับ
อีฟยังอยู่
เออเอาวันนี้งานเยอะไหมเอ่ยคุณครูถามคนที่เสร็จแล้วนะคนที่ไม่เสร็จก็เขียนไปก่อนนะครับเนาะงานเยอะกันไหมเอ่ยเด็ก
ก็
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
ๆไม่เยอะเลยใช่ไหม
ก็ ก็ไม่ค่อยเยอะค่ะ ก็ไม่ค่อยเยอะ
เออไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ชินแล้วใช่ไหมเออเนาะ <laughs> ครับ
ก็คือถ้าสองหน้ามัน
ไม่ค่อยเยอะครับหนึ่งร้อยหน้า
ก็คือเขียนน้อยเลยถ้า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 หน้าเดียวคือเยอะมากอะ
เนาะ
แบบท่วมหัวเลย
โอ้โหท่วมหัวเลยเหรอ
คุณครู
ครับ
เมื่อไหร่จะได้ไปเรียน
เมื่อไหร่จะได้ไปเรียนเหรอโอ้โหตอนนี้ตอบลำบากเลยนะครับเพราะว่าโอ้มีสายพันธุ์ใหม่เข้ามาอีกสองสายพันธุ์เลยเนาะเออไม่รู้จะได้มาเมื่อไหร่เหมือนกันนะครับอืม
โอไมครอนมา โอไมครอนแล้วก็อะไรนะคะ
โอไมครอนกับอะไรนะที่ผสมกับโอไมครอนน่ะคุณครูก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะครับมีหลายสายพันธุ์มากเลยนะครับตอนนี้เนาะอืมไม่รู้
แล้วแล้วใครแล้วใครแล้วใครไปตั้งชื่ออย่างนั้นเนี่ย เอออะไรนะ
<laughs> อาจจะเป็นคุณหมอนะครับหรือนักวิทยาศาสตร์อะไรแบบนี้นะครับอ่าก็
อะไรนะ โอ้ยเจ็บ
ไม่ไม่รู้ว่าโรงเรียนจะได้เปิดเมื่อไหร่นะครับเนาะแต่เด็กๆก็เอ่อรักษาตัวกันให้ดีๆนะระมัดระวังโรคภัยไข้เจ็บนะครับเนาะอ่าใส่แมสใส่อะไรป้องกันล้างมือบ่อยๆนะครับเนาะ
อ้าวแพรวาไปนอนแล้วนั่นน่ะ
อืม ใช่เพราะว่าเออถ้าเกิดป่วยขึ้นมาเนี่ยอ๋อมันน่ากลัวนะครับเด็กๆอาจจะต้องโดนฉีดยาด้วยนะไม่รู้เหมือนกันนะเออกลัวเข็มหรือเปล่า <laughs> อ่าถ้ากลัวเข็มก็ต้องรักษาตัวให้ดีนะครับ
รู้หนูชินแล้วหนูชินแล้ว
อ้าวชินแล้วใช่ไหม <laughs> เออ
เพราะว่าหนูก็ไปฉีดทุกเดือนเหมือนกัน
เหรอโอ้เนาะอ่านั่นแหละแต่ก็ต้องระวังตัวให้ดีนะอืม
เพราะว่าหนู เพราะว่าหนูหน้าอกขึ้นเร็วเกินไป
อืมอ่าไม่เป็นไรเนาะอ้าวก็ต้องระมัดระวังตัวให้ดีนะอ่าบีบเจลล้างมืออะไรต่างๆนะครับอ่าแล้ว
เพราะว่ากินไก่เยอะเกินไปเพราะว่าไปโรงเรียนหนูก็กินไก่ป๊อปไง
มี ไข่เยอะ เอออ่าตอนนี้มีใครยังไม่เสร็จไหมเอ่ยมีไหม
ไม่เลย
คุณครูครับสวัสดีครับ
อ้าวไม่มี <laughs> โอเคนะครับก็สวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะอ่าบ๊ายบายสวัสดีคร
สวัสดีครับ
คุณลูกสัวัสดีค่ะ
บ อ่าสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คุณลูกก็ต้องระวังตัวเหมือนกันนะคะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ครับ ขอบคุณนะ <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบาย
ค่ะ
บ๊าย
สวัสดี
บ๊ายบาย
บาย
ครับ